ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องและอาจารย์ที่รักการเลี้ยงนกเขา ว่าจะเป็นสายมงคลสายตัวต่อพะเนียดต่อดินหรือต่อคิงทุกทุกท่านครับเมื่อนี้ครับ นี่ครับตามมาครับ ครับสวัสดีครับนี่ครับผู้พามาครับ ให้ช่างกูนะนี่ครับเส้นแล่นครับผม เพื่อนผู้หนึ่งนั่งอยู่ในรถ เส้นว่า เฮงไหนเด้อเนี่ย
หนาวหนาวโอ้
โอ้หนาวอ่ะท่าน เพราะนั้นส่วนห้องมาแต่ตี 5 พุ่น
แอร์เขาก็เปิด
นะเขาแล้วว่าเขาทางไหน
ครับผม
ครับ นี่ครับ
วันนี้สิขึ้น
เพิ่นนี่พาไปพิกัดทางไหนครับเดี๋ยวมื้อนี้
ผู้เก้ามื้อนี้
ที่ไปมื้อนี้ไปภูเก่าครับมื้อนี้
ผู้เข้าแท้ละดอย สุเทพ
นะครับเอา นี่ครับ เดี๋ยว ก็คงสิไป หมายแล้วครับ อากาศหนาวครับมื้อนี้แต่ว่าก็บ่ปานใดครับบ่มีลมปานใดดอก อ่ะก็รอติดตามครับว่าสิมีแต้มบ่มื้อนี้ทีมงาน บรรยากาศดีครับตอนนี้ก็ถึงที่หมายแล้วครับนี่ครับพิกัด สุดยอดครับ ภูเก้าครับมองนี้ นี่ครับครับ เส้นแล่น เพื่อนโกครับภาพมาเมื่อเนี่ยสุดยอดครับโอ้ย เห็นว่าเป็นยังไงเมื่อเนี่ยคือผ้ามาตัวลมหนาวเนาะแต่ว่าบ่ลมปานใดดอกเมื่อนี้เนาะ
มา ส้มผู้ครับมื้อนี้ส้มผู้
เจ้โอ้ยสุดยอดครับบรรยากาศดี นี่ครับ หิวข้าวแล้วว่าซั่นเนี่ย
ขอแล้ว2 โมง
เมื่อวานนี่ขึ้นนี่2 โมงแล้ว เอา นี่ครับ บรรยากาศ เหมาะครับ เถียงอยู่กับสุดยอดครับนี่
มาแจกมาส่งมันได้เมาหรือบ่
ครับตอนนี้ก็ได้เวลาร่วมโตกันกินข้าวแล้วครับนี่ เสี้ยนย่าครับ เจ้าของพื้นที่ครับ นี่ครับครับสวัสดีครับ นี่เจ้าของพื้นที่ เฮ็ดแล่นเฮ็ดหยังน้อยเนาะ
อยู่
เอากินข้าวแล้วค่อยว่ากันตัวมันก็สิหมานคือเก่าหั่นล่ะ แม่นว่าเส้นว่า
ครับ
หมาน
เดี๋ยวผู้มันกันมูเดี๋ยวผู้มันสามกุกอีกต่างหาก
นี่แหละครับ เดี๋ยวว่าหมานแล้วล่ะ หมานแล้ว
มันแล้วมันแล้วผู้มัน
สุดยอดแล้ว ยักสามกุ๊กเที่ยหรือสามกุ๊กความเราว่าในหู
มองนั่ง
เห็นไปขันกัน นี่ครับพิกัดโอ้สุดยอดครับ
เอานั่งนั่งนั่ง
นี่ครับ คิดว่าน่าจะได้กำค้าอยู่ดอกเมื่อนี้ครับ แต่ว่าเพชรจำปามันแล้วเมื่อนี้ ที่นี่เนี่ย
สามกุก
แล้วแต่ไผเสียนไปเฝ้านกบานเนี่ยเพชรจำปานอนอย่างเดียว
ได้แล้วที่
ได้แล้ว นะครับ คันไม่ได้กินเนี่ยบ่มันดิเมื่อนี้ก็ได้เนี่ยมาสมตอนมาคือเก่าแล้วครับเนี่ย
ว่าบนมันนี่เนาะ
สมพ่อมันก้อนหมูเมื่อนี้โอ้เส้นว่าคือว่าใส่ครับตอนนี้
ลงมาด่วนๆเนาะ
ไม่ได้บอกได้ไหมเด้อ
กินความสิลงไปวุ่นนั่นเพิ่นว่าตาย
ตัวเนี่ย
โอ้ยบ่แซ่บเขาไม่
มันบ่เหนียวมันแข็งนะ
เจอแต่ของใหม่ขึ้นเก่าแล้วเขาก็ไม่กันนี่
ตั้งว่า เอาไม่ตั้งมันเหนียวเหมือน เขาขึ้นพันเก่าสี่พันบาทผมไม่ยอ่อน มันบ้านมันแข็ง
โอ้มีแฮะ
เอาไม่ดิบ
เดี๋ยวมาสีบ่เนี่ยตัวโทรมาเดี๋ยวมาสี
เออ
หน้าไปเห็นมึงบองสีมึงเอาไว้เนี่ย เรียนก็แบบจังหวะเขาจังหวะเปลี่ยน โอ้ย
ครับตอนนี้ก็ได้เวลา 16 นาฬิกาครับทีมงานก็เริ่ม ไปเบิ้งนกแล้วครับนี่ครับ ทีมงานกำลังไปหาเบิ้งนกครับทาง เพชรจำปาเซไกลครับ เขากันไล่ยกแล้วคู่ใส่กันไล่ยกแล้วครับ แต่จักเหยียบบ่เหยียบครับเดี๋ยวไปเบิ้งกันว่าสิเป็นไง ครับตะเว้นก็กำลังลงแล้วครับ กำลังสิรับผู้ครับตะเว้น นกลายอยู่ครับ แต่ก็ถือว่า เหนียวเติบแล้วครับ นี่ครับ บรรยากาศ ให้เจ้าเจียวเขาว่านแล้วกันเลยครับแต่ว่านกหลาย นกลงจากตีนผู้แล้วครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสกัน มาใหม่ครับพิกัดนี่ นี่แต่ตัวเสียงดีๆครับนก ครับ ลงจากหลังผู้ไปแล้วครับลงมาพูน หลายครับ เอาก็รอเบิ่งครับ ว่าทีมงานจะมีเตรียมบ่ อีกจักหน่อยนะครับ กำลังแปลวลงอยู่ เป็นไงเช่นว่า เมื่อนี่
โอ้ยประมาณครับประมาณ
เตี้ย
หยาบ
เมื่อนามีคือเก่าละเหนียวปวด คนหนึ่งมาแล้วคนครับ เช่นแล่นเป็นไงเช่นแล่น ว่ามันเตี๋ยวแปลว่ามันได้เป็นจำปาผู้เดียวกันเมื่อนี่ มันแหละ มันสามกุ๊กปุ่นเนาะ โอ้ยนี่เข้ากันคักอยู่ครับนี่อยู่นี่โอ้เสียดายครับเดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่ เจียมือไม่คือเอาละเอามาผู้ละสองสามตัวเพิ่นบาดนี่ ให้เจ้าแล้วเขากัน เดี๋ยวรอเพื่อนโกครับไปลองไปเบิ่งนกอยู่ ครับหัวหน้าทีมเป็นไงครับเพื่อนโก มันบ่
แห้วแห้ว
เตี้ย
กินแห้วเมื่อนี่
เดี๋ยวมือรุ่นไปว่ามาเอายังอีกตัวหนึ่งอยู่มันเตี้ย
แห้งอยู่
เตี้ยอย่าเฝ้าว่ากัน เอ้ยเดี๋ยวกับมันนี่เพชรจำปายังมันเนาะนี่เบิ่งด้วยเอ้ย
มันตะเกียบจำปาผู้เดียวที่ใดผู้
เอ้ยคืออยู่ในบ่คนเอ้ย เอาไปยังเหลืออีกตัวหนึ่งเพิ่นว่า รอรุ่นครับทีมงาน ใจเย็นๆเมื่อนี่แต่เว้นบ่ทันได้ลงปานใดดอกคุณ
พูดแล้วออกเข้าไปแล้ว ออกไปพุ่นได้
ครับตัวสุดท้ายลงมาแล้วครับเป็นไง บ่ปานใด เตี้ยคือเก่าว่าซั่นเนาะครับโอ้ นี่ครับมันเนี่ยนกลายครับอยู่นี่มีริ้วตันตัวหนึงครับเสียงกลางไปไงครับ มันลงมาอยู่ช่วงแรงๆนะครับ ครับ
ลงกัน
เอาบ่มานครับเมื่อนี่ ทีมงาน เขาคงจะกลับแล้วครับเปิดมันคำไว้ครับช่วงนี้ ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องมิตรภาพลำน้ำพองทุกท่านครับโอกาสหน้าว่าเป็นไม่สำหรับมื้อนี้
เสียผ่านไปบ่
เส้นแล่นครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับเช่นว่า ครับเพื่อนโก
ครับ
สวัสดีครับเพชรจำปา ลาไปก่อนครับสำหรับมื้อนี้คลิปหน้าว่ากันไหมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
อยาก